มันดังมากๆใน TikTok เหมาะมากๆเลยกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือผิวหน้าไม่แข็งแรง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำก็จะมารีวิวสกินแคร์ตัวหนึ่งที่มันดังมากๆใน TikTok แล้วก็มีคนมาขอให้น้ำรีวิวนะคะ วันนี้น้ำก็จะหยิบสกินแคร์ตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนดูกันเลย ตัวนี้เลยนะคะ ครีม HYADA หรือว่า HYADA essential cream นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้า แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวหน้าด้วย ตัวนี้นะว่ามันเหมาะมากๆเลยกับคนที่เป็นสิวผิวมัน เพราะเขาจะช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวด้วยตัว Iris Complex และเขาก็จะสร้างสมดุลให้กับผิวด้วย Prebiotic ที่เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอน ซึ่งตัว Iris Complex นะคะ เขาจะมีวิตามิน A แล้วก็ zinc นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรีย แล้วก็กระชับรูขุมขน แล้วก็อีกทั้งความมันต่างๆบนใบหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดความมันด้วย แล้วก็ส่วนผสมแพลงก์ตอนนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการสร้างสมดุลกับผิว แล้วก็ซ่อมแซมผิวที่เสียทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกอย่างสารสกัดจากใบชาเขียว รากสคิวลาเลีย รากชะเอม สารสกัดจากดอกคาโมไมล์แล้วก็อีกทั้งมันยังช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
เนื้อครีมจะเป็นเนื้อสีขาวเข้มข้น มีกลิ่นหอมสมุนไพรบางๆ หลังทาเนื้อครีมจะซึมซับเข้าสู่ผิวค่อนข้างดี ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่หนักผิว ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ
Okay, now just remember.
Sit still and I'll bring it to ya. Haven't left the house in a while. I'm an anxious butterball and I'm small. Sweaty on my palms like a river. Hot flash.
ตัวครีม HYADA ตัวนี้นะคะน้ำว่าเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือผิวหน้าไม่แข็งแรง จะใช้ดีมากกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมัน เพราะว่าเขาจะไม่ทำให้อุดตัน แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันมากกว่าเดิมด้วย ราคาครีม HYADA ตัวนี้ค่ะก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง อยู่ที่ตามเพจ Facebook ของเขา ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ตามเพจ Facebook ของ HYADA นะคะสำหรับวันนี้น้ำก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้น้ำมีสกินแคร์ตัวไหนเด็ดๆ ก็จะหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Stupid, so are you.